อีกหนึ่งข่าวดีครับก็คือกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษอย่างจูดซุนซับเบลนะครับล่าสุดก็ฟีฟ่าออกมาอนุมัตินะครับในการลงเล่นทีมชาติไทยให้กับจูดเบลเรียบร้อยแล้วครับ สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะครับหรือว่าฟีฟ่าครับส่งหนังสือรับรองเอกสารอย่างเป็นทางการครับยืนยันว่าจูดซุนซับเบลครับศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษสามารถลงทำการแข่งขันให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้อย่างเป็นทางการนะครับทั้งในทัวร์นาเมนต์ภายใต้การรับรองของ เอ เอฟ ซี และก็ฟีฟ่าครับ โดยกองหน้าดาวรุ่งนะครับจากสโมสรกริมบี้ทาวน์ครับถูกเรียกมาติดทีมชาติไทยครั้งนี้โดยแอนโทนีฮัสซันนะครับเฮดโค้ชคนใหม่แล้วก็เป็นหนึ่งในรายชื่อ ยี่สิบสาม คนนะครับในการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ที่จะอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์และก็เอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่จะบุกไปเยือนศรีลังกานะครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยมีคิวนะครับจะเดินทางมารายงานตัวกับทีมชาติไทยครับในวันที่ สิบ นี้แล้วก็จะลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมทันทีในวันเดียวกันเลยครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับหลายคนเนี่ยเชียร์มานานแล้วส่วนจูดเบลเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการเล่นทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน
ครับ
นะครับมีผลงานที่เรียกว่าจับต้องได้ในชุดเยาวชนเลยแต่พอขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่หลายๆทีมเนี่ยก็อาจจะ ได้โอกาสน้อยยังไม่ได้โชว์ฟอร์มเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเรียกความมั่นใจจากการมาเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้หรือไม่แล้วฟอร์มเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับผมอรอดูกันเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เห็นตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์นี้เลยนะครับ
ครับ